ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อไผอยากได้งัวจากพลอยใสฟาร์มครับเพิ่นอ่าคัดงัวมาใหม่ให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนี่กะอ่าถือว่ามีงัวงามๆลูกเทพหลายคู่เลยล่ะครับพี่น้องพร้อมกับงัวสาวอยู่ทั้งหลังผมนี่เนาะครับเนาะ กะมาพบมาพ้อกันอ่าช่วงเสาร์วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับเดือนธันวาเอ้าใกล้จะสิ้นปีแล้วผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่นะครับเนาะ อ่าเพิ่นหาคัดมาให้พี่ให้น้องเน้นๆนะครับเด้อของนี่ฟาร์มนี่จังอ่างัวมูนี่มูนี่เป็นงัวสาวนี่มาใหม่เด้อครับตัวนี้นี่ย่างตันเขาบ่รู้ว่าลูกพอใดเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมพี่คู่หนึ่งก็อยู่ทางนี้เด้อครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่าก่อนอื่นมันชูกะสิพาพี่น้องนี่ย่างไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็จอยมียังว่าไม่มาให้หลายอยู่นะครับ
ค่ะกับมีเป็นแม่ลูกแล้วก็งัวสาวค่ะ
ครับผมเอาอยู่นี่ไอ้ของเฮานี่การส่งนี่ส่งฟรีฮอดไสครับ
เป็นการส่งฟรีในภาคอีสานค่ะ
ครับผมส่งฟรีภาคอีสานแล้วก็การรับประกันล่ะครับ
กะรับประกันตำหนิสากลค่ะ
จักมือครับผม
ไอ
ของเฮา
สิบห้ามือค่ะ
อ่ะประมาณสองอาทิตย์โดยทั่วไปนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่สองสามสองหกค่ะ
อ่ะ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอะเป็นพลอยใสฟาร์มค่ะภาษาไทยค่ะ
พอย
แล้วก็ไลน์กับเบอร์นี้แหละค่ะ
ครับผมอ่ะได้รายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งว่าคู่แรกเอาคู่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ เอาเป็นคน
อ่ะเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับจัดว่าเฟรมใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับคู่นี้นะครับเนาะแม่ก็ค่อนข้างใหญ่อันนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ ได้จะเข้าสี่เดือนค่ะ
ลูกช็อกโกแลตจะเข้าสี่เดือนบ่ทันได้เห็นเขานะครับเนาะ
สามเดือน
บ่รู้ว่าเขามันเกิดบ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน เขามันบ่เกิดพี่น้องเขามันทันได้เกิดช็อกโกแลตสี่เดือน นะครับวันนี้อ่าแม่นี่ท้องว่างแม่นบ่ครับหรือทับแล้ว
ค่ะ แม่แม่ยังท้องว่างอยู่ค่ะ
อ่ะแม่ท้องว่างเด้อครับเด้อเป็นงัวเฟรมใหญ่ตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกที่ใดครับจอยครับ
ลูกลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกส้นสูงแม่อายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบผุนนะครับแม่ผุนใหญ่อยู่เป็นงัวแดงบนนะครับเนาะอ่ะกันแหละก็ผลงานก็ถือว่าให้ลูกก็ออกมาตัวแดงดีอยู่นะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่อยู่นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะถามราคาให้นะครับเนาะเออนี่นะครับเด้ออ่ะหน้าตาแม่เป็นหูสั่นนะครับพี่น้อง เอออ่ะที่เบิ้งลูกชัดๆบ่นี่เออนี่นะครับเนาะอ่ะลูกตัวนี้เดี๋ยวไปไล่มาทางนี้ก็ได้ครับเออเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวให้ลูกมาทางนี้จักหน่อยก่อนนะครับเนาะ เออเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเด้อพี่น้องเออ อ่ะนี่นะครับเนาะ ตื่น เออตื่นกล่องเออนี่เอายังกันแล้วคู่นี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
มีพี่น้องครับคู่บักใหญ่เลยสี่หมื่นเก้าครับผมต่อเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานหมดละครับผมอ่ะเบื้องมุมนี่กะเรื่องตำนี้ดิบ่มีอย่างมันบ่ครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิค่ะ
รับประกันตำนี้เออนี่นะครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องแผ่นหลังอ่ะนี่ ตัวนี้อย่าเฝ้ายางน้ำมันสู้ลูกเออให้พ่อใหญ่มันสู้เบื้องก่อน นี่มันสู้บ่มักเด็กดอกเอออย่ายางน้ำนี่นะครับเนาะ อ่ะนี่แต่สียางเบื้องอ้อมๆนะครับพี่น้องเด้อนี่รูปร่างหน้าตาแม่บ่มีปัญหานะครับเดี๋ยวใส่เพิ่นอ่า เบื้องทายางของแม่แล้วก็เบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมจะ ให้เบื้องขาบ่ถูกบ่ถอนหรอกครับพี่น้องครับนี่จะให้ดูท่าเดินด้วยนะครับเนาะ เออนี่เบื้องอีกข้างหนึ่งนี่เบื้องการก้าวขาก้าวยางใหญ่เด้อครับสี่หมื่นเก้าหนึ่งไหมพี่น้องเออนี่นะครับเนาะ แล้วก็เป็นงัวที่แม่ใหญ่แล้วก็ยาวพร้อมนะครับหางบ่ดอกบ่แซมเครื่องบด จัดเต็มๆหูสั้นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกอีกที่หนึ่งก่อนที่จะไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะเออเอาไปจอดไว้เลยครับแม่เพิ่นนี่ คู่นี้แหละครับสี่หมื่นเก้าพี่น้องต่อเอา ของดีจาก พลอยใสฟาร์มนะครับเนาะอ่ะนี่ผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยปีใหม่มาเลือกเลือกเอาเลยพี่น้องครับ อ่ะนี่ คู่แรกคู่ที่สองจอยเอาตัวไหนครับ
ค่ะ เป็น นะคะ
อ่ะกูเป็นแม่โบดเมื่อกี้ลูกเห็นอยู่อ่าตัวบักไงนะครับลูกเพิ่นก็ได้พี่น้อง ใช่ล่ะลูกเพิ่น โอ้ตัวนี้บักอัญญาเลยพี่น้องจังเบิ่งกัน เห็นแล้วตัวนี้บักไงผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ไอ้ไล่ลูกมานะครับ เป็นอ่าแม่ เท่าโบดก็น่าจะใส่ร้อยห้าสิบบวกบวกคนตัวนี้พี่น้อง เออ ลูกก็ใหญ่ดีอยู่ เป็น F F หนึ่ง F สอง มันบ่จ่อย
แม่นค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นอ่าเดี๋ยวสิไล่ลูก มาใส่แม่ให้เบิ่งนะครับเนาะลูกกระแดงงามอยู่นะครับนี่เป็น เอฟ สอง หนาดีหนาลื่นตื่นเลย ลูกของพ่อไหนบุครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกล็อกกี้ค่ะ
ลูกของร็อกกี้นะครับเนาะ อ่ะลูกของร็อกกี้นะครับเด้อ เออนี่นะครับเด้อเอาไล่ไล่ถอยมันเห็นแสงจะชัดเดี๋ยวให้เบิ่งจะชัดเออโอเค อ่ะลูกร็อกกี้จักเดือนเหรอครับ
ได้เข้าสี่เดือนค่ะ
เขาสี่เดือนเหรอเด้อพี่น้องลูกร็อกกี้เนี่ยเกิดจากแม่เท่าโบดแบบนี้แหละแม่สูงเท่าไหร่ครับใจนี่
ประมาณร้อยห้าสิบบวก
ประมาณร้อยห้าสิบบวกเออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบบวกลูกที่เท่าไหร่ครับ
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นลูกแรกนะครับเด้อหลังย่างแตกนะครับเนาะ อ่ะนี่เออนี่เนี่ย อ่ะนี่ลูกแรกนี่ย่างหนาจักเดือนแล้วก็จ่อยสี่
เข้าสี่เดือนค่ะสี่เดือน
สิเข้าสี่เดือนพี่น้องครับย่างหนาเลยนะครับเนาะตัวนี้ แม่แม่ทับไปครับ
บ่ค่ะ
แม่ยังบ่ทันทับเด้อครับนี่เบิ่งค้นหางบักใหญ่เป็นงัวบดนะครับเนาะที่ให้ลูกแดงดีนะครับลูกนี่เป็น เอฟ สอง เลยเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้แหละคู่นี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
อันนี้ห้าหมื่นสองนะครับเด้อลูกนี่ย่างใหญ่นะครับหูสั่นเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมชูจากให้เบิ่งแผ่นหลังอยู่ดอกพี่น้องครับตัวนี้เห็นบ่ล่ะ เออนี่เด้อ นี่แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม เออแต่สิย่างน้ำย่างน้ำเบิ่งลูกครับนี่ห้าหมื่นสอง นี่เบิ่งแข้งขาย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งเอานะครับเนาะ ดูมุมนี้ ห้าหมื่นสองนี่ครบใหญ่นะครับเด้อแม่ร้อยห้าสิบกว่าครับ เงาหางกับบักใหญ่เลยตัวลูกเดี๋ยวมันสู้จะให้เบิ่งแผ่นหลังของลูกเพิ่น ฮึบนี่ เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งคนหางใหญ่ๆนี่แหละครับผมตัวย่างเต็มเลยนะครับเนาะ เออนี่เดี๋ยวสิย่างออกเบิ่งหางแม่ลูกเป็น เอฟ สอง นะครับแม่เป็น เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้อง คู่นี่ตำนี้กับบ่มีอย่างมันบ่ครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิทุกโตค่ะ
ประกันตำหนิให้สุดโตนะครับเด้ออ่ะ นี่ อ่ะมุมนี้นะครับเนาะเออ นี่แม่เพิ่นใหญ่ๆนี่แหละครับผมเอาย่างลูกเดิน อ่ะ อ่ะเออ เห็นไปพี่น้องครับ อ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเบิ้ง เอฟ สอง งามๆเลยนะครับ อ่ะเออนี่เห็นว่าพี่น้องมันหันดากให้แดดมันติดเป็นเงาๆด้านข้างนะครับเออเอานี่มาดูตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ เออเอาเดินเดินลูกเดินอวยอวยอวยอ่ะเดี๋ยวจังเบิ้งอ่าจังมาเบิ้งอีกก็ได้พี่น้องครับคู่ที่สามครับบัดนี้
เอาเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้กับแม่เอฟ
คู่ที่สาม
หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ออกไปเสยแดดให้พี่น้องเบิ้งชัดๆนะครับเนาะแม่ เอฟ หนึ่ง ลูกอะ เอฟ สอง คือกันนะครับเนาะคุณคู่ใหญ่ๆคุณอันหาหมื่นสองพี่น้อง เอาเอาไปหาแม่ลูกเออ อันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกทศพลค่ะ
ลูกทศพลจักเดือนเหรอครับ
ได้อีกเขาสี่เดือนเท่ากันค่ะ
จะเข้าสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะอวยง้อยกันเออนี่ ลูกทศพลจะเข้าสี่เดือนเกิดจากแม่นี่นะครับแม่นี่ทับไปหรือท้องไปครับ
บ่ค่ะ ทองว่างค่ะ
ท้องว่างนะครับพี่น้องแม่สูงกับร้อยสี่สิบบวกบวกเลยพี่น้องเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะลูกของทศพลเดี๋ยวจังเมืองกันเป็นลูก เอฟ สอง ตัวนี้แม่ก็ท้องว่างมั้ยจอย
ค่ะ
อ่ะตัวนี้แม่ท้องว่างเอาเบิ้งแม่นี่ครับผม อ่ะนี่นะครับ นี่หูสั่นๆนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาลูกงามเด้อครับพี่น้องนี่นี่โตลูกเพิ่นนะครับเนาะเออเอาหางใหญ่ๆเลย มักตัวใดเออนี่เดี๋ยวเบิ้งลูก นี่หูสั่นๆนี่แหละครับผม ตัวนี้กับลูกงามคือกันนะครับเนาะ อ่ะเออมาลูกมา สิไว้สีให้เบิ้งเออโอเค อ่ะนี่นะครับ เอออ่ะ คุณได้ใจเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
อันนี้สี่สิบเก้าหาร้อยนะครับเด้อลูกเทียบๆงามไอพี่น้องได้ลูกเป็น เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับ เอฟ สอง นะครับเนาะนี่แหละสายพัฒนาผู้ใดหายอยู่นะครับเนาะ แม่ทรงลูกงามๆนะครับถึงตัวละสองหมื่นกว่าบาทท่านละพี่น้อง อ่ะนี่ หน้าตานะครับเนาะ อ่ะเบิ้ง แนวหลังแผ่นหลังเออ นี่ซ้ำอยืนกันกับแม่เดี๋ยวพาเบิ้งกับคัก อ่ะสี่หมื่นเก้าคู่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ้งหลังหลังแตกนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้อ่ะ นี่ที่เด็ดเลยอ่ะนี่เบิ้งค้นหาง นะครับ เนาะ นี่เบิ้งเอา อ่ะ เออนิ่งแล้วเอาแม่โบดนะครับเนาะ จะได้ให้เบิ้งทายยางของแม่นะครับเดินลูกเดิน เดินเดินเดินนี่แหละสี่สิบเก้าห้าร้อยเออนี่นะครับเด้อเอาเดินเดินลูกเดินอันนี้จูงให้เบิ้งทายยางซื่อๆหรอครับพี่น้อง อ่ะขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะนี่ ไม่มีตำหนินะครับ อ่ะ หัวสะไอแม่ลูกสามคูสามโคมเหรอพี่น้องครับมาโคมไหนมาเลือกเอาต่อไป Boonchoo สิพาเบิ้ง อ่างัวสาวเอาตัวตัวหนาก่อนเลยบ่เฮ้ยตัวนี้ก่อน
ค่ะ เอาตัวนี้ก่อนค่ะ
เอาหมายเลขสี่ห้าเก้าเป็น
อ่าตัวนี้มีใบเพชรแล้วค่ะ
F เอฟ หนึ่ง สี่ห้าเก้าตัวนี้มีใบเพชรแล้วนะครับเป็นงวดอ่าทรงสมุดดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลูกพ่อได้ครับจอย
ลูกทศพลค่ะ
ลูกของทศพลโอ้ตัวยาวดีพี่น้องตัวนี้ก็ได้เอาเป็นงัวทรงสวย smooth เนาะแล้วก็สีแดงเข้มนะครับตัวจริงๆนี่แดงเข้มแล้วก็บดหูสั่นเฮ็ดเขาเรียบร้อยที่สำคัญมีใบเพชรแล้ว น้องจักเดือนครับ
ได้ประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าค่ะ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าเด้อพี่น้องครับตัวนี้งวดท่านได้ถึงปีครับ ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับ สามหมื่นเก้า เดี๋ยวจะพาเบิ้งทางไทยนะครับเนาะ เออนี่อ่ะ นี่เบิ้งชัดๆนี่เบิ้งลองหลังนะครับเนาะ เออนอกต่างๆเอาเบิ้งหน้าชัดๆครับ นี่สามสิบเก้าผู้ใดหางว F อยู่ตัวนี้พร้อมใบเด้อพี่น้องเด้อกลับไปต่อยอดเป็น เอฟ สอง ได้เลยนะครับเนาะ อ่ะเราเรียบเห็นบ่เออนี่เรียบบ่มีปัญหาหรอกครับ เบิ้งชัดๆดูหน้าชัดๆนี่นะครับ เดี๋ยวจะเบิ้งอีกข้างหนึ่งครับผมอ่ะ นี่ อ่ะพวกนมตุ้มนมติงบ่มีอย่างเลยครับพี่น้องอ่ะ นี่ อ่ะนี่เบิ้งทางหน้าทางนี้ เออให้เบิ้งร่องหลังนะครับเนาะตัวนี้หลังแตกนะครับเด้อในราคาสามหมื่นเก้าต่อเอา อ่ะย้ำเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ อ่ะเบิ้งมุมกว้างๆเออ ไปลูก อ่ะนี่นะครับเด้อสามสิบเก้าพี่น้องครับ อ่ะ เออนี่อ่ะดูมุมกว้างๆครับนี่ตัวใหญ่อยู่ตัวต่อไปครับผม
ค่ะเอาเป็น
เอาตัวหนาๆนี่เนาะ
เบอร์สี่เจ็ดสามค่ะ
เออนี่ยืนสวยๆเลยพี่น้องครับสี่เจ็ดสามผู้ใดมักงัวเจ้าเนื้อเด้อครับเด้อหูสั่นแล้วก็ลึกพร้อม ตัวนี้ลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับ
เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ค่ะ
ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อครับน้องจักเดือนแล้วครับนี่
ได้ประมาณสิบเดือนกว่าๆค่ะ
สิบเดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้อง
ประมาณสิบเดือน
หนังหนานี่ย่างคักเลยแข้งขาก็ใหญ่ดีไอ้สูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบได้ไหม
สูงน่าจะประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบค่ะ
อ่ะประมาณร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ใส่นี่อ่ะ เบื้องด้านข้างไปเลยเดี๋ยวมันชูภาพเบื้องไกลๆครับผม นี่ราคาจังฟังกันเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อ นี่พี่น้องเบื้องแผ่นหลังแนวหลังนะครับเนาะ ยางลึก หลังกว้างๆอ่ะสิถามราคาให้พี่น้องตัวนี้ เออตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นเก้านะครับเนาะผู้ใดหาทรงนี่อยู่นะครับเนาะนี่เพิ่นคัดมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนะครับ มาอ่าพูดคุยต่อรองเอาสามหมื่นเก้าก็ได้ตัวนะ ตัวอ้วนเล่นล่ะครับผมนี่เบื้องทางนี่เป็นงัวเครื่องโบดแล้วก็เงาหางต้องบอกว่าบักใหญ่นะครับเนาะ อ่ะนี่ ถึกใจก็มาเอาครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะเออเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกครั้งหนึงครับบัดนี้เบิ้งทายยางไปพร้อมแล้วก็เบิ้งอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดินนี่งัวหูจังเชื่องพร้อมพี่น้องครับนี่หนางัวอายุแค่สิบเดือนนี่ครับนี่นี่เบิ้งข้างนี่นี่บ่มีปานบ่มีด่างครับผมเออ นี่ เออ สวยงามเลยอ่ะเบิ้งมุมนี่ครับ อ่ะ มุมนี้อ่ะเบิ้งหน้าหูสั้นๆนี่แหละครับ นี่ นี่เบิ้งมุมไอ้แผ่นหลังไปน้ำเลยครับเด้ออ่ะ นี่แหละของดีจากพลอยใสฟาร์มครับผม อ่ะนี่มาเลือกเอานะครับเนาะ อ่ะเหลี่ยมเมาๆเลยตัวนี้จัดว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องไปบางว่าสาวเนาะมีไห่อยู่สามตัวอีกตัวหนึ่งกะเป็นตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ สี่เจ็ดสี่เด้อครับพี่น้องครับ สี่เจ็ดสี่ ตัวนี้ก็เป็นอ่า ไม่สดๆร้อนๆครับพี่น้องครับใส่นารักนารักแขนดีเลยล่ะ ตัวนี้น้องเขาเป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นลูกฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตัน อายุจักเดือนครับ
ประมาณจะเข้าแปดเดือนค่ะ
ประมาณจะเข้าแปดเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับส้นสูงนี่ขนาดจะร้อยยี่สิบห้าได้เนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก
ยี่สิบห้าบวกบวกเด้อครับพี่น้องครับนี่เอาแขนดีดอกพี่น้องเป็นง้อโบดหูสั่น อ่ะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องอ่า
เป็นเอฟหนึ่ง
เป็นเป็นงัว
นะคะ
เอฟ หนึ่ง นะครับเด้องัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ นี่เบิ่งทางไทยนะครับเนาะ นี่เบิ่งตัวนี้แขนดีนะครับพี่น้องอ่ะ แขนดีเลยนี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางหน้า เบิ่งทางนี่ก็ตันเพื่อเรือแหละพี่น้องครับในราคายี่สิบเก้านะครับเนาะนี่เล็บเป็นเหียนเล็บเป็นทั้งสี่ตัวแหละพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ นี่คนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งอีกข้างหนึ่ง แต่ข้างนี้สิเบิ่งให้มีปานมีดังบ่อันนี้บ่มีนะครับสีคือกันแหละพี่น้อง อ่ะนี่ นะครับนี่มันเลยเอาสองหมื่นเก้าก็ได้ส่งดีเลยล่ะ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่สายพัฒนานะครับเนาะอ่ะ ไม่ควรพลาดครับผมอ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไงครูแม่ลูกโบดนะครับได้ทวนอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่ะสีไออาจจะเห็นนั่นชายเดี๋ยวผมสิทวนเบิ่งให้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปปิดท้ายด้วย แม่โบดลูกแดงคู่นั้นงามนะครับใหญ่พร้อม เอออ่ะตัวนี้เออนี่นะครับเด้อ อ่ะชาติไปลูกเออ นี่เออเอาแม่หันหน้าทั้งคนครับวันนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อนี่ตัวนี้ ยางงามนะครับหาหมื่นสองพี่น้องครับ หาหมื่นสองแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะเบื้องหุ้งกว้างๆไกลๆนะครับเออนี่นะครับ นี่อยากให้เบื้องเนื้อตัวตัวนี้ครับพี่น้อง นี่จัดว่าเด็ดเลยโคมนี่นะครับเนาะ อ่ะของพลอยใสฟาร์มกะ มีให้แค่นี้นะจอยเนาะ
ค่ะ
ครับมาเลือกเอาพลอยแดงว่างามๆพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ